สวัสดีครับ วันนี้จะมา react หนังตัวอย่างเป็นตัวอย่างแรกของผู้กำกับพันล้านของประเทศเรานะครับ พี่โต้งบรรจงจากพี่มากพระโขนง และผู้กำกับระดับตำนานของเกาหลีท่านหนึ่งอย่างนาฮงจินนะฮะ เป็นยังไงไปดูกันครับ เขามาทำงานร่วมกันเนาะ นาฮงจินเป็นโปรดิวเซอร์
คนแถวนี้เขาก็นับถือผีมาโดนแล้วเนาะ
อ่า พี่โต้งเป็นผู้กำกับนะสำหรับเรื่องนี้ เรื่องร่างทรงที่อีสาน
เราก็สิเชื่อว่ามีผีอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่าง ก็บ่แม่นแค่ อั่น วิญญาณคนตายอย่างเดียวเนาะ ในบ้าน นำป่านำเขา
บรรยากาศได้อะ
นำต้นไม้ ตามไร่ตามนาจั่งซี้ มีผีอยู่เบิดทุกอย่างเลย
เกี่ยวกับร่างทรงที่ประเทศไทยเนาะ โอ้โปรดิวเซอร์นาฮงจินจาก The Wailing
มิ้ง มิ้ง
เชี่ยน่ากลัวว่ะ พูด <laughs> ยังกับมิซัมมา โอ้โห
มึงเป็นไผ
มึงก็ลองทายดูสิ ว่ากูคือใคร
เย็ดเค ร่างทรงนะ ภาษาอังกฤษคือ The Medium โอ้โห วาย <laughs> อยู่ตรงมุมเลย น่ากลัวเฮีย เฮีย สมกับเป็นผู้กำกับชัตเตอร์นะฮะ พี่โต้งเนี่ยทำหนังได้หลายแบบมากเลยนะ จะทำแบบกวนมึนโฮก็ได้ทำแบบฮาๆแบบพี่มากก็ได้นะครับทำดราม่าแบบแฟนเดย์ก็ได้นะ หรือที่จะทำแบบน่ากลัวน่ากลัวเลยก็เนี่ยนึกไปถึงชัตเตอร์นะฮะ กับเรื่องนี้ร่างทรง ซึ่งเป็นการร่วมงานครั้งสำคัญระหว่างสตูดิโอไทยอย่าง GDH นะฮะ แล้วก็สตูดิโอฝั่งเกาหลีอย่าง SHOWBOX นะฮะ แล้วก็เอ่อ Northern Cross นะฮะ ซึ่งก็เป็นของคุณทางเอ่อคุณนาฮงจินนะฮะ ซึ่งก็เป็นโปรดิวเซอร์ของหนังด้วย เอ่อ นี่น่าจะเป็นหนังไทยที่มี production ที่งดงามนะครับ เป็น production ที่แบบจัดเต็ม แล้วก็ไปถ่ายที่อีสาน แต่ว่า ปกติเราดูหนังอีสานเราก็จะเห็นว่าแบบจะเป็น production นึกถึงแบบไทยบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าอันนี้จะเป็น production แบบ แบบ grand ๆอ่ะแบบจัดเต็มอ่ะแล้วไม่ใช่แค่ production ไทยแต่เป็น production ที่มีแบบต่างชาติมาด้วยแล้วบวกกับอ่าฝีมือคนทำหนังไทยที่มีความสามารถและไปผนึกกำลังกันที่อีสานแล้วก็เล่าเรื่องที่มันเป็นแบบ community เล็กๆที่น่ากลัวที่มีเรื่องราวลี้ลับซ่อนอยู่นะครับคือผมรู้เลยว่าที่อีสานเนี่ยมันเป็นสังคมที่แบบว่าเต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายพวกตำนานภูตผีอะไรทั้งหลายเนี่ยนะมาจากอีสานทั้งนั้นนะฮะเรื่องความเชื่อความศรัทธาอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะรวมถึงไปถึงร่างทรงด้วยเนี่ยนะฮะ ก็ผมเชื่อว่าด้วย material นะครับของตัวคอนเทนต์ในพื้นที่บวกกับคนทำที่เป็น filmmaker ของไทยและบวกกับ filmmaker ต่างชาติที่มีทั้งงบประมาณแล้วก็ฝีมือทาง visual ที่มาช่วยตบให้คอนเทนต์มันออกมาโอเคมากขึ้นทำให้หนังมันสนุกขึ้นกลมกล่อมมากขึ้นรวมไปถึงอินเตอร์มากขึ้นสามารถไปได้ทั่วโลกนะ จะเป็นยังไงเนี่ยน่าติดตามมากๆเลยนะแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ได้กะแค่ฉายไทยนะครับแต่ว่าฉายทั่วโลกนะครับตามกำหนดการเนี่ยเขาต้องฉายเดือนกรกฎาคมเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าโควิดจะหายทันไหมผมก็ภาวนาว่าเรื่องนี้เราจะได้ดูกันในโรงนะเพราะว่านี่คือบรรยากาศที่แบบ คือผมดูในโรงแล้วผมว่าผมต้องมีฉากที่แบบสะดุ้งโหยงออกมาแน่เลยอะนะผมนึกถึงแบบมิดซอมมานึกถึงหนังแบบหนังน่ากลัวน่ากลัวที่มันไม่ใช่น่ากลัวแบบตุ้งแช่แต่มันเป็นน่ากลัวแบบ deep deep ค่อยๆเค้นอารมณ์ที่เขาบอกว่าผีมันอยู่ทุกที่ทุกหนทุกแห่งอยู่ในทุกสรรพสิ่งในทุกสิ่งอย่างเป็นเสียงแบบ แบบ เบาๆแล้วค่อยๆแบบถ่ายพวกภาพธรรมชาติพวกภาพวิวทิวทัศน์อะไรต่างๆรวมถึงแบบกิ้งกือไส้เดือนหรืออะไรต่างๆมันดูแล้วแบบ มันมันมีถึงความเป็นแบบ local ความเป็นท้องถิ่นผสมกับความเป็นแบบอารมณ์หลอนๆแบบน่ากลัวแบบไม่ต้องบิ้วเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าให้บรรยากาศเล็กๆในพื้นที่ element เล็กๆน้อยๆเหล่านั้นเนี่ย ค่อยๆซึมลึกความน่ากลัวไปในทุกอณูขุมขนแล้วก็ค่อยๆทำให้เราเห็นถึงความแบบ ผิดเพี้ยนวิปริตมนุษย์ผิดมนุษย์อะไรเงี้ยแบบ โอ้ไม่รู้เลยจะออกมายังไงนี่แค่ teaser นะคุณเดี๋ยวอาจจะมี trailer ก็ได้นะครับคือเขาบอกว่าเป็น teaser ปกติก็จะมี trailer ตามมาใช่ไหมอันนี้แค่ teaser แบบเรายังไม่ต้องรู้เรื่องอะไรอ่ะก็รู้สึกว่าโอ้โหนี่มันเต็มไปด้วยฉากที่แบบจัดเต็มมากแล้วนะครับอ่ะผมรอดูเลยผมบอกเลยว่านี่คือจะเป็นไฮไลท์ของหนังไทยปีนี้แน่แล้วผมบอกเลยว่านี่จะไม่ใช่แค่หนังไทยที่มาฉายแค่เมืองไทยแต่ว่ามันจะไปถึงทั่วโลกแน่นอนอาจจะไปได้แบบไกลแค่ไหนผมไม่รู้นะครับก็ภาวนาให้พี่โต้งโกอินเตอร์นะครับแล้วก็รวมไปถึงยังไม่ใช่แค่นี้นะยังมีหนังพี่บาส One for the Road อีกซึ่งเรื่องนั้นก็ถือว่าสุดยอดมากแล้วก็ไปได้รางวัลจาก Sundance มาแล้วนะฮะผู้กำกับฉลาดเกมโกงนะเรื่องนั้นแต่ว่าเรื่องนี้ของผู้กำกับพี่มากเนี่ยรวมไปถึง Ghost Lab ที่ได้ฉายใน Netflix ทั่วโลกเหมือนกันคือผมรู้สึกว่าเอ่อตอนเนี้ยปีเนี้ยเราจะได้เห็นคนไทยที่ออกไปทำหนังแล้วมีแบบร่วมอะไรสักอย่างหนึ่งกับต่างชาติแล้วก็เริ่มไปไกลมากขึ้นผมรู้สึกว่าผมชอบใน movement อย่างนี้ผมอยากจะให้คนทำหนังไทยมีโอกาสเกาะติด movement ตรงนี้แล้วก็มีโอกาสได้ทำแบบให้คอนเทนต์ไทยมันไปถึงคนหลายๆประเทศนะฮะผมเชื่อว่าฝีมือคนทำหนังไทยเนี่ยไม่แพ้ใครแน่ๆนะครับผมเชื่อว่าเรื่องนี้ต้องมีคุณภาพมากๆแน่นอน นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่โต้ง จี ดี เอช แล้วก็ สตูดิโอนะครับผมทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งเกาหลีฝั่งไทยดีใจที่มีการ co-production กันอย่างนี้นะครับหวังว่าจะได้เห็นอย่างนี้อีกหลายๆเรื่องนะฮะ อ่ะเราจะได้มีทุนทำหนังไทยทำให้งานมันมีคุณภาพมากขึ้นด้วยเนาะอ่ะฉะนั้นสนับสนุนกันนะครับในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะครับโอเคครับจะไปรอติดตามนะครับ อ่ะใครที่ชอบ reaction ก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe นะครับ Big นภัส Viral Story หรือช่อง NapatSL นะครับก็จะมีอ่า reaction รีวิวหนังหรือว่าการคุยเรื่องหนังหรือว่าหนังผมเองมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังเอามาลงมาฉายให้ดูนะในช่องของผมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามใน YouTube หรือว่าใน TikTok ด้วยก็ได้นะครับ Big นภัส TikTok นะก็จะมีคอนเทนต์ที่ย่อยมาแล้วก็อาจจะซอยเป็นหลายๆคลิปนะครับไปให้ดูกันนะครับโอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะฮะบอกด้วยว่าคิดยังไงดูแล้วหลอนเหมือนผมไหมก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ